ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ก่อนที่จะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นพระมหาประภาส ปภาโส เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายซีแอตเติล ได้นำคณะสงฆ์เปิดกรวยสักการะรูปหล่อ พระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้กล่าวคำอาราธนาศีล และประกอบพิธีถวายดอกไม้ โดยกัลยาณมิตรรัฐ กัลยาณมิตรพเยาว์เนตรไทย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายพวงมาลัยหอม โดยกัลยาณมิตรทองสายพารา และกัลยาณมิตรภูลพิไลบัมกาดเนอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายโคมประทีปแก้ว โดยครอบครัวลีพัฒนพันธ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินครั้งที่ 2 โดยประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ